สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ chopper ให้ดูนะคะ เป็นรุ่นมือบิดนะคะ กุญแจสตาร์ทเครื่องค่ะ มีเสียงสตาร์ทเครื่องนะคะ มีช่องต่อ USB นะคะ สามารถต่อฟังเพลงเพิ่มเติมได้นะคะ กดแตรได้นะคะ กดเพลงได้ค่ะ ค่ะ เบาเสียงเร่งเสียงได้นะคะ อันนี้ลดเสียงค่ะ อันนี้เพิ่มเสียงให้กดค้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับเดินหน้าถอยหลังนะคะ ตรงกลางจะเป็นเกียร์ว่างค่ะ เดินหน้าค่ะ ปิดค่ะ ความเร็วเร่งตามมือนะคะ ถอยหลังค่ะ ที่เท้าเป็นเบรกนะคะ ตรงกลางเป็นเกียร์ว่างนะคะ บิดไม่ไปนะคะ จะมีกล่องเก็บของด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีไฟท้ายค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้คันใหญ่นะคะ เด็กเล็กๆสามารถนั่งได้2คนเลยนะคะ มีไฟหน้ากระพริบนะคะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ